กิวเด็ด
เดี๋ยวนะมันเข้า R8 ไม่ใช่เหรอ เตรียมนะเตรียมเข้าครับอาหารยากินเรียบร้อยนะครับสุดท้ายแล้วจะเริ่มแล้วเตรียมตัวครับ
ตัว ระวังไป
ปรากฏครับ
สีอะไร น้อง
ดูสีดูตำแหน่งนะใครอยู่ข้างนอกไมค์เสียงเข้าปิดไมค์ก่อนนะครับฟังอย่างเดียวก็ได้นะ
สีฟ้าสีเดิมเลยสีที่เราโดนตกลงมา
ข้างๆที่มีอะไรข้างๆเรา
เรา
สีซ้ายบนเหรอ
ปล่อยได้ค่าเลย
ใครบ้างอะเนี่ย
นู่น
เอาขึ้นไม่ปล่อยจะค่า ข้ามันนั่นน่ะ
ดิวดีอาร์มี่อะไรไม่รู้ สีแดงเยอะเดี๋ยวนะ
อยู่ลูกเขาควายโคตรเท่เลย พี่โอ๊ตจ๋าพี่โอ๊ตปั๊มหน่อยจ้า จะเดินแล้วจ้า
นี่ ยูลองมิติก โอ้โหไอ้แบบ
เจอใครบ้างเนี่ยวันนี้โอ้คนเยอะเหมือนกันนี่
ไม่เจอมิติแน่นอนเพราะว่า
ดาบเหลืองหัวกะโหลกเราเจอใครเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยสีแดง หัวกะโหลกเหรอ
ดูไม่คุ้นอ่ะ
มูลก็งี้แหละกิวมันเยอะเราจะเจอกิวหลายกิวอยู่อ่ะไม่รู้จะเจอใครเตรียมไว้ชนเต็มประสิทธิภาพนะครับใหญ่เล็กไม่สนใจนะเล่นเต็มที่
แต่เราไม่เจอวาเกอร์แน่
น่าชนะ
ดูสถานการณ์นะครับ
ถ้าชนะเขาควายก็น่าจะชนะเลยอะ
เออเอ็กเก็บไว้ตรงกลางกดที่เราแล้วพอ
ไม่เห็นไอ้กิวรูปล่างสุดเลยนะจากที่ผมดูอ่ะ เหมือนเห็นอยู่3กิวตอนเนี้ย
ใช่ไอ้กิวสีเหลืองนั่นน่ะไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยใช่ไหมเหมือนผมเห็นแวบกิวสีเหลืองอ่ะเตรียมนะเราเตรียมวิ่งนะ
สีเหลืองคือสีเขียวนะ
กรุ๊ปสามไปชนสีม่วงนะครับ
ฝั่งตรงข้ามนะครับ
กรุ๊ปสามไปชนม่วงกรุ๊ปสามไปชนม่วง
ใช่ครับ
ขออีกทีหน่อยกรุ๊ปสามมาชนม่วงนะครับ
พิวจะแบ่งคนเลยใช่ไหมเอามา
ใช่ใช่ใช่
งั้นไปตามที่พิวบอกเลย
ไม่งั้นมันไม่มีคนถ่วงสีม่วงไงเดี๋ยวสีม่วงมันชิวเกิน
ใครไม่ได้ไปตามพิวขึ้นกลางมาเฮ้ยเขามีคนอยู่ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล่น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 
ล้มเขาล้มเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเตะนะครับตายเกิดแล้ว ดันเขาลงไปครับแต่ว่าไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกลงไปถึงบ้านเขานะคอขวดพอครับหยุดที่คอขวดเตะทิ้งเตะทิ้งเดินผ่านแล้วเตะทิ้งครับหยุดที่คอขวดหยุดที่คอขวดไม่ถลำนะไม่ถลำนะ
ส่วนเราสลับเลยเราสลับเลยนะ
เราไปตีบ้านเหรอคนก็น้อยใช่ไหม
ใช่ใช่สีเหลืองสีเหลืองสีมันน้อยพี่เราต้องมาถ่วงมาหน่อย
MVP เกิดตรงเราดูตรงไหนดูครับดู ตำแหน่งถอยมาตี
ไม่รู้ว่า
ขานหน่อยไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ไม่มี
ใช่
ยังไม่เกิดนั่นไงข้างบนไงข้างบนข้างบนเนี่ย
บนบนบน บนครับ
ตอมมี่
ตอมมี่
ขึ้นมาครับข้างบนกลางบนกลางบนตอมมี่จบแล้วจบแล้วโอเคถอยครับ
กรุ๊ปสามมาแย่ง MVP ล่าง
ขึ้นกลางดีไหมวะ
ไม่
เฮ้ยยึดสามเสาเลยยึดสามเสาเลยยึดสามเสาเลย
จบเร็ว จบเร็วเลยนะ
อย่ารีบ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 
อย่ารีบ
ไปตีบ้านเขาก่อนไหม
งั้นดันต่องั้นดันต่อพวกเราหยุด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 ใครอยู่ตรงนี้ดันเข้าบ้านเขาดันต่อดันเข้าแดงเลยเดินต่อครับเดินต่อเร็วเร็ว
ดันเข้าบ้านแดงเลยครับดันเข้าบ้านแดงเลย
เดินต่อครับเดินต่อตามพี่ก๊อฟบอกเดินต่อดันต่อหยุดหยุดหยุดโอ้ยไหลแล้วไหลแล้ว เร็วเร็ว อุตส่าห์เร่งเปลี่ยนคลาสมาเร็วเข้าเร็วเข้าทุกคนมา
เข้าเลย
บุกเข้าไปบุกเข้าไป
เฮ้ยม่วงเยอะม่วงอยู่กลางเยอะอยู่
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
ผมว่าม่วงอันตราย
ดันให้หินบ้านแตกนะครับแล้วเราถอยออกนะถอยออกไปเอาโซนขวานะครับดันให้หินบ้านแตกก่อน
ตีหินเลยตีหินตีเลย
เตรียมครับอีก30วิยังตีไม่ได้ยังตีไม่ได้30วิเตรียมเลยเดินมาถึงหินเลยเดินมาถึงหินเลย
กรุ๊ปสามตีหินม่วงนะ
ตายไม่ต้องเตะแล้วตายไม่ต้องเตะแล้วมันบ้านเขาแล้วตายไม่ต้องเตะแล้วตีให้ตายอย่างเดียวตีให้ตายอย่างเดียวนวดนวด
ให้มันนอนเล่นให้มันนอนเล่น
นวดอย่างเดียวเตะไม่มีประโยชน์ครับเตะก็ไปเกิดตรงนู้นนะข้างบนนั่นน่ะเตะทำไมไม่ต้องเตะตีเลยครับนวดอย่างเดียว
ตีเลยตีเลย
ตรงพิวเป็นไงตรงพิวเป็นไงซ้ายเป็นไงซ้ายโอไหม
สบายสบายสบาย
โอเคซ้ายสบายเอ้า3วิตีหินได้เตรียมหวดหวดหวด หวด เร็ว หวด นิ่ม
เฮ้ยมันจะยึดสามม่วงมันจะยึดสามเสา
สวยเอ้า
พยายามยึด
ลงถอยออกจากบ้านไปขวาไปขวาโถมขวาให้หมด
ไป เสาไกลที่สองไปเสาไกลแล้ว
เสาไกลเสาไกลโถมขวาให้หมดหมายเลข6หมายเลข6เร็วเร็วเร็ว พารามี command กด command ให้เพื่อนเร็ววิ่ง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 
ไม่ไม่
ไม่จบหรอกม่วงไม่ให้จบไม่ง่ายหรอกวันนี้ขึ้นมาขึ้นมา มาเอาเสาไกลเร็วเข้า ไกลขึ้นกลางไกลขึ้นกลาง
เข้ามายืนในวงครับให้เรายืนในวง
ใกล้เสร็จ ใกล้เสร็จแล้วถึงกลางแล้ว
เขาไม่สามารถที่จะยึดสามเสาแล้วก็ชนะได้เลยนะ เขาต้องได้บอสเพราะว่า
ใช่ใช่พี่พุทธีหินแตกละ
หินเขาแตก เขาสามารถไปตี หินเขียวได้นะ
เดี๋ยว จะล้าลานอย่างนั้นเลยเหรอเอาพอประมาณพอ <laughs> กลางต่อกลางต่อครับวิ่งขึ้นกลางคอมแมน
หลังมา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  ไหนหลัง
เขากำลังเสริมที่สามเขากำลังเสริม
แดงมาแดงมาแดงมา
อ้าวเตรียมขึ้นกลางให้หมดขึ้นกลางให้หมดไข่ตายไงวะ
เขากำลังเสริมหินหน่อยครับ
เฮ้ยเราได้บอส2 จุดเลยเหรอสวยสวยมา
ที่สาม
กลางไม่เยอะกลางไม่เยอะเดี๋ยวไปเสริมซ้ายกลางไม่เยอะกลางให้ได้ก่อน ผิวดันไว้เฮ้ย
ใน
ได้นี่หว่าโหเจ๋งว่ะดันได้เหรอ ไหนบอกขอกำลังเสริมวะ ก็ดันได้นี่ ไหวเปล่า
อืม
ไหวไหมมันขยับอยู่นะ
ไหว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 ไม่เพิ่งมากันไงตอนแรก
อ๋อ เอากลางเสร็จลงเลยลงต่อเลยลงต่อเลยทิ้งกลางไปเลยไปเติมให้มันเต็มเร็วเติมเต็มล่างเติมเต็มล่าง จบแล้วจบแล้วนอนนอนนอน
จบไปจัง
จบแล้วจบแล้วอาทิตย์หน้าซันอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยี่ไปเลย
หมุนอีกแล้วอาทิตย์หน้าหมุนอีกแล้ว
เฮ้ยไอคิวสีเหลืองได้ที่สองสีเขียวได้ที่สองเฉย ยิงคิวไม่ทำอะไรเลย
ดูทำกับเขา
โอ้โหไม่ได้ฆ่าใครเลย ไปฆ่ากันจากไหนเนี่ย
คิวเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
56
ครับ
ไปฆ่ากันตอนไหนวะ
ใครยังไม่ตัดใจในเรื่องค่าเปิดห้อง PVP เองเลยมาเลย
เอาสไนก็มา W อยู่พวกวันอ่ะกระจายใส่เลย
พี่แบงค์ครับเขาบอกมาวันนี้แบงค์มากเลย
จริงๆอ่ะเอาสไนเข้ามาโคตรมันสไนคาสี กระจายใส่เลย
ข่าวดีไหมครับ เรา
คำถามคือจะให้เราประเมินอะไรได้วะจากบอลเนี้ย
โอ้ปกติ เราเก่งไง
มันไม่หรอกโหคนมันห่างกันเดี๋ยวไปดูซันคือมัน
เราต้องเอาที่สองอาทิตย์
มันก็ดูไม่ออกนะว่าจะให้ใช้อะไรในวอหน้าเนี่ยถ้ามันเร็วขนาดนี้เนี่ย
แม่งกดยาไปชั่วโมงนึง
โชคดีเจอง่าย
เล่นกัน6 นาที
<laughs> ขอบคุณมากครับ ก็
โอ้น้อยเกินใครก็ได้ช่วยผมไปหน่อย
มันสู งสุดครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงนะไหม
ไม่ก็เราต้องเข้าตั้งแต่ไหนนี่ไง
อย่าดี อย่าดี
ตั้งแต่55เราเตรียมตัวตั้งแต่55
ไปขอบคุณครับไป
ตีวัวไป
พักผ่อนครับพักผ่อนวันหน้าเจอกันครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมซื้อรูนซื้อไม้นะครับ
ลูนไม้รับของตัวเด็กกิวลองนะครับใครมีอะไรเคลียร์ให้เสร็จวันนี้นะครับ เค้กขาวใครยังไม่แลกใส่คลังรวมนะครับ ไม่ใช่คลังเอ้ยคลังบ้านใส่คลังบ้านไม่ใช่คลังรวมใส่คลังบ้านคลังช่องสุดท้ายครับใส่คลังบ้านอย่าใส่คลังรวม
รวมหาย
ใส่คลังรวมหายนะโวยวายไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วเจอกันวอหน้าครับขอบคุณมากครับ
วัวไหม